สวัสดีเพื่อนๆชาว top eleven นะครับ วันนี้ก็ มาอยู่ใน ID เทวาเหมือนลีนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเริ่มแข่งกันแล้วนะครับ เป็น Elite League นะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับ ของเราคิวประมาณ 104 นะครับ ของเขา 82.4% นะครับ ของเรา 100.4% นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ดู
什么时候来的？
ผลงานก่อนนะครับ แล้วก็ ชนะลีกหมดเลยนะ 25 นัด ยิงไป 141 ประตู ไม่ค่อยได้เอาตัวจริงลงเต็มเท่าไหร่นะ ลงประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนออกครับ ประหยัดเขียวนะครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ดูเขียวแหละ ไม่ค่อยได้ดูวิดีโอเขียวนะ ก็ยิงไป 56 ประตูนะ top score อยู่ แถบนี้ก็ของเราทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เสียประตูเลย แล้วเราเริ่มแข่งกันแล้วนะครับ ก็เราก็เตรียมทีมก็เหมือนเดิมนะครับ เวลาเตรียมทีมแล้วก็ ใช้ skill drill ของ team play ในช่อง team play ก็เป็น very easy หมดเลยนะครับก็รวมๆแล้วมันจะได้ประมาณ 4.5% นะครับ ลด condition ไปนะครับ ลดพลังไอ้สีเขียวไป 4.5% เตรียมทีมแล้วก็มาในระบบ 3-1-4-1-1 นะครับ คือเพื่อนๆจะใช้ 3-1-5-1 ก็ได้นะ เล่นง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็บุกกันแหละ บุกไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าอีกง่ายๆ หยวนโจได้บอลลูกนี้ จ่ายให้ออติโกซ่ายิงไม่เข้า ซ้ำเข้าไปนะครับ โดยปู่มหามุนีนะครับ อันนี้แผนเขาจะมีช่องโหว่อยู่นะครับ เรามาดูช่องโหว่แผนของเขากันนะครับ เขามาในระบบ 3-3-4-1-2 ครับ ช่องโหว่เขาคือตรงช่อง DMC อ่ะ เขาไม่มีนะ ไม่มีตำแหน่ง DMC นะครับ แล้วก็ใช้หลัง DC ตัวหนึ่งเป็นหลัง DRDL นะครับ ก็ ถ้าหลังตัวเดียว DC ตัวเดียว บางทีมันเอา ST ตัวเดียวไม่อยู่นะครับ หรือว่า2ตัวก็เอาไม่อยู่แล้วครับ ก็จะมีช่องโหว่อยู่2ตำแหน่งนะ ของเราก็มีช่องโหว่อยู่ที่ DC แค่ 1% แต่ว่า หลังของเราอ่ะ ยิงเข้าไปแล้วมาดูลูกนี้ก่อน ส่งบอลมาให้รถถังไม่ล้ำนะครับ ลูกนี้ อยู่ในหลาย ก็คือ เวลาแข่งกันอะเวลาพลังสูสีสูสีอะ คือถ้าแผงกลางอะทำเกมผ่านทะลุเข้ามาไม่ได้อะ ไม่สามารถส่งบอลให้กองหน้าได้หรือแบบ กองหน้าผ่านไอ้สมมุติเขาใช้ AMC ผ่าน DMC ไม่ได้เงี้ย คือก็ไม่มีประโยชน์นะ ถ้าส่งบอลไม่ถึงอะ โอ้ 3-0 ไปละลูกนี้ โหขินยิงเข้าง่ายๆเลยนะ แล้วก็บัฟสไตล์มาเต็มที่เลยนะ ก็แล้วแต่เพื่อนชอบนะเพื่อนชอบสไตล์ไหน ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่ามันก็มี ที่เด่นๆอยู่ นะ ผมก็ไม่เคยดูถูกคู่แข่งนะผมบัฟมาเต็มที่เหมือนกัน ทั้งลูกไฟทั้งสไตล์ buff sharpness ความคมผมก็ buff มาเต็มที่ เนี่ย buff ผมก็ buff มาประมาณ16 10 20 12อ่ะ อ๋อไม่เข้าเฉยเลยตะวันฉายลูกนี้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวจบแข่งแล้วค่อยไปดูว่า top score เราเท่าไหร่นะ ของ Elite League อันนี้ผม ปกติผมจะเตรียมทีมประมาณ6ตัวนะ แต่ฤดูกาลนี้ผมเตรียมมา5ตัว ไม่หนุกเท่าไหร่นะ ชนะง่ายเกิน <laughs> ถ้าเพื่อนๆอยากได้ถ้วยอ่ะ เล่นมานานแล้วไม่ได้ถ้วยอ่ะแนะนำว่าปั้นสัก5ตัวแล้วที่เหลือเป็น1ดาว เนี่ย แต่แบบมันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะมันไม่มัน นะ แต่ว่าได้แน่นอน ถ้วยหนึ่งแหละขี้เหร่ขี้เหร่ ขี้เหร่ขี้เหร่น่าจะได้ถ้วยหนึ่ง อันนี้คือเราลุ้นถ้าได้ถ้วยนี้ก็3ถ้วยแล้วนะ เราได้คัพมาแล้วถ้วยหนึ่ง ลีกก็ได้แล้ว ลีกเราไม่เคยแพ้เลยไม่เสียประตูด้วย ตกรถถังนะครับ ขนาดเราบุกธรรมดานะเนี่ย เข้าง่ายๆด้วย อันนี้พอเรานำแล้วเราอยากได้ลูกแบบเยอะขึ้นนะ แล้วก็เปิด counter attack แล้วก็พับบุกไปเลย ไม่ต้องกดดันเยอะเข้าง่ายๆเข้าตรงนี้หนึ่งพอ ประมาณนี้เพิ่มเข้าหนักขึ้น ประมาณนี้ นักเตะก็จะแบบไม่ค่อยเปลืองแรงเท่าไหร่ ไม่ต่างจากเดิมอะกลางๆ
你就不用发点钱来帮我搬砖了，也不用他们自己发广告。
เกือบเสียประตูลูกนี้กาโบ เพิ่ง39 นาทีเองนะ
你刚才还不睡呢？
เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเอาเขียวหน่อย
开灯啊！不用了，我一会儿就睡。
เปลี่ยนสามารถลงสักครึ่งหลังนะเปลี่ยนสามารถออก
睡觉了。
เนี่ยแล้วเปิดผมทำมา5ตัวนะฤดูกาลเนี่ยไม่ค่อยสนุกเลย เดี๋ยวผมจะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง6ตัว ผมได้ตัวจากกิจกรรมใบแดง เป็น ST แต่ผมเพิ่มตำแหน่ง MC เข้าไป มันเป็น ST AMC เนี่ยปู่มหามณีเนี่ย ผมเพิ่มตำแหน่ง MC เข้าไป มันก็จะยืน MC ได้ ค่ามันไม่ได้สูงมากนะ100 กว่า 180พอตรงค่าเทามันก็อยู่ประมาณ150 160นะ เดี๋ยวฤดูกาลหน้ามันก็เหลือประมาณ130 140เดี๋ยวเปลี่ยนกองหลัง เอาเขียวสักตัวหนึ่งนะนำตั้ง5ลูก ในขนมต้มไป บอกความแก่นะครับ ในขนมต้ม หนังตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้ มา แสนชัยแบบไม่ได้เซฟเลยอะแต้ม 6.8 ไหนดูสถิติ เขายิงไม่ตรงกรอบเลยนะ
没事了。
ยิง2ครั้งเอง เท่ากรอบ0
不用了，你连伤都没受。
แล้วก็
这个太贵。
เขาไม่มาคุมนะ แล้วก็เพิ่ม buff condition ไปนะ
你还要说点。
ประหยัดแรง ประหยัดเขียวไป แล้วก็เข้าแบบ เราไม่ได้อยากได้ประตูเยอะ normal พอ ประหยัด ประหยัด ประหยัดให้หมด ปิดให้หมด เปิดแค่สวนกลับเร็วก็พอ แค่นั้นแหละ มันเหมาะกับเวลานำสัก2ลูกขึ้นนะ เวลาแบบเปิดสวนกลับเร็วอะ เกมมันนำได้ครองบอลตลอดเนี่ย เปิดสวนกลับเร็วดีนะ แต่ว่าเหมาะกับการใช้นำสัก2ลูก เท่าที่เล่นมา เหมือนกันเปลี่ยนตัวก็นำสัก2ลูกก็ค่อยเปลี่ยนตัว นำลูกนึงมาเปลี่ยนตัวเงี้ย มันก็ บางทีก็อาจจะพลาดได้นะ
教练组集体研究决定，聂驰
6-0ไปละ ดูดิ
成为国家队正式队员，大家祝贺他。
ไอดีนี้ผมขายนะ ประมาณ มันมีเขียวอยู่ 4,000 อ่ะ ผมเลย ขายไปสัก 3,000 นะ ไม่รู้มีคนซื้อหรือเปล่า
开始训练吧。
ปีใหม่ด้วย ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะเพื่อนๆสวัสดีล่วงหน้า
更新电脑终于留下来。
เดี๋ยวเมาก่อนนะ บอกก่อนล่วงหน้า
我还想说旧一些。
<laughs>
搜那双太贵了，本重要场合再穿。
那什么才叫装？
ผมจะเหลือไว้เล่นสัก2 ID
都啊。
ID ที่ติดเฟซอันนี้ก็ไม่ขาย ID ที่ติด Google อีกอันหนึ่งก็ไม่ขาย จะเหลือไว้เล่นสัก2 ID เอาไว้เล่นกับเพื่อน2สมาพันธ์ ยกเว้นเพื่อนเขาไม่เล่นแล้วก็ค่อยย้ายสมาพันธ์ไป
什么情况？
เพื่อนก็ยังเล่นอยู่นะตอนนี้
他昨天在澡堂晨练起就不理我。
อ๋อเขาเพิ่งมาคุม เฮ้ยเขามาสักพักแล้วแหละแต่ผมไม่ได้ดูนะ นำไป6ลูกแล้วอะตามทันไหมล่ะ เหลือ14นาทีอะ
超，你吃饭也不等我们，啥事儿啊？
อันนี้บอลมันไม่มีอะไรนะมันเหมือนคลองบอล
昨天小红花特别好看，然后拍了照片呢。
คลองเกม
是吗？
ก็กด buff condition ไปนะ
这个生活过得真是特别开心。
มันยังมีเตะไอ้นี่ด้วยนะเตะสมาพันธ์อีกนะดึกๆอ่ะ
开心，开心就行，你开心我也开心。
ก็เดี๋ยว
你昨天找我有事？
พรุ่งนี้จบฤดูกาลนะแข่งสมาพันธ์เสร็จก็เดี๋ยวขายกองกลางออก2ตัว
要跟我吃饭。
没事啊。
ขายตัวนี้ โอลิโกซ่ากับโฟควิน
哇。
ขายออกก็จะเหลือไว้6ตัวนะตัวปั่นที่เหลือก็1ดาวเหมือนเดิมเราทำแบบเดิม ไว้สัก6ตัวพอ5ตัวมันไม่หนุกอะดูดิ ไม่ได้แก้เกมไม่ได้อะไรเลยปล่อยนะ
没事。
ไม่มันเลยอันนี้เขาพยายามแก้เกมนะ5นาทีเปลี่ยนตัว
说一声生日快乐。
ยังเขายังไม่ได้บอลเขาสู้ condition เราไม่ได้ระ buff มาเยอะเกินไป
行了，收到了，
ฝังไปดิ 7-0
走，吃饭去。
我腿不太舒服，今儿有点练跑了，然后有点难受，我一会儿出去，你先去吃吧，没事。
难受。
ปล่อยมันเล่นเต็มเกมไปนะ เราได้ buff ลูกฟงลูกไฟอะไรอย่างงี้ด้วยเวลายิง2-3ลูกอะ หรือว่าจ่าย3ลูกเนี่ย เพจสุดท้ายครับส่งให้วันฉลองล้ำไหมเนี่ย ไม่ล้ำ ยิงเพิ่มไหมลูกที่8นั่นไง
生日快乐，
โอ้ปู่มหามุนี
别开心。借着你过生日这天，我决定对
มหามุนีเว้ย
说说我的心里话。我可是第一次进到体校，
ไม่ได้เซฟเลยนะแล้วแชมป์ไปแล้วอีไลลีกนะ
进到这个学校，代表这个国家队，渐渐
ถ้าเพื่อนรู้ระบบเกมมันก็ไม่ยากนะเล่นเนี่ย รู้จักการควบคุมคุณภาพคุม overall อย่างเงี้ย
一起奋斗。
ปั้นตัวสักตัว2ตัวสัก5ตัวอย่างเงี้ย
只是当时我没意识
ก็สนุกละ นะครับ
到，
แต่ถ้าเพื่อนไม่ได้คิดอะไรแบบ
很重要的
ปล่อยเลยตามเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเหนื่อยหน่อย
一直到现在，
แต่ก็ต้องมีตังค์อ่ะ
终于意识到我每天想
มีตังค์มีโทเค็นมีเขียวอะไรเงี้ยถ้าแบบเล่นอย่างนั้น
叫做
คือถ้าเล่นแบบผมคือแบบผมเล่นฟรีนะ
所以，我现在主动
ผมไม่ได้เติมตังค์เข้าไป
说，我喜欢
ทุกอย่างฟรีหมดอะไรเงี้ย
你。做的
ไม่ดูไฮไลท์นะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ก็ยังมีติดลูกไฟอยู่
还是同一拨人呗，
นี้ 2 ทุ่ม
只不过他一次更后悔。
เรามาดู top score ก่อนนะ
一定可以。哎，您放心。
อันนี้เป็น Ultimate Cup นะ
对对对对对，主要展现出精气神儿。
เราได้ top score 34 ประตูนะ
我是说，我们对生活
ไม่ได้เอาลงทุกนัดนะ
麻木了，
เอาแบบลงนัดหนึ่งแล้วแบบ
是对训练麻木了。
พอคิดว่าเข้ารอบแล้วนัดถัดไปก็
你发我微信吧。
เอาสำรองลงนะ
得嘞。什么感受？还是之前一样的呗，
ยิงไป8 ลูกนะ
跟前面一样的东西，主要是他们把一些训练。
โม้ไป เห็นหมูผมมหามุนียิงแฮตทริกมาเนี่ย3 ลูกมหามุนียิง3รถถังยิง 2 ตะวันฉายยิง1กับขนมวันฉลองยิง 1
据我所知，已经有小舞台了。别到一直配合宣传。
ผู้พิมพ์ยิง1อ๋ออย่างนั้น1แต่วันฉายจ่ายไป2วันฉายจ่าย2วันฉลองจ่าย
没事，
1 2มันกลัวเราได้ จ่าย3นะ <laughs> วันฉลองจ่ายไป2ห <laughs> ลวงโจจ่าย1จ่าย2เห็นไหมจ่ายอย่างละ2โจ <laughs> โอเค แข่งอีกที ตี 1:23 ดูคอมชั่น
微信操作失误。
พรุ่งนี้ก็ชิงอีกถ้วยหนึ่งก็จบแล้ว แล้วก็สมาพันธ์นะ เพิ่มอีก6ใช่ไหม82โอเคอยู่นะ ไม่ต้องเติมเขียวก็ได้นะ80เนี่ยโอเคเล่นได้อยู่ เอาเป็นว่าไม่ต้องเติมเขียวนะ ใช้ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็
又来
เม้นถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมทีมหน่อย
那可
อันนี้เราไปเยือนเขาเนาะ
要拍我群里有吧？我看群里面也没有陈伟。
ไอดีนี้มันอยู่ Diamond เปล่าวะ อีกไอดีนึงอยู่ Ultimate ฤดูกาลนี้เราอยู่ Diamond นะ เพื่อนไม่ได้คุมใหม่คุณภาพนะ ไปเยือนเขาก็ มาดูแผน เขามาในระบบ 4-3-4-3-3 นะ กลางเขาใช้เป็น DMC MC AMC นะ วิธีแก้แล้วก็เล่นเป็นเกมรับไปนะ เข้าสัก normal ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ก็แก้เป็นฐานล่างเป็น 2 DMC จบแค่นี้ ความสำคัญมันคือ 2 DMC นะ ไอตัวนี้มันเป็นสไตล์ที่ยืน DMC ได้นะ เรามายืน DMC เนี่ย สไตล์กีตาร์เนี่ย ไม่สุดมากนะ กลางๆ พอใช้ได้ ต้องมี MC ไว้เชื่อมบอลตัวหนึ่ง ไม่งั้นมันจะเคลื่อนบอลช้า คือหลังแนวหลังอะแนวหลังรวม DMC ด้วยนะ ส่งบอลมาให้กลางตัวเนี้ย อาจจะจ่ายข้างซ้ายขวาหรือไปหน้าก็ได้อย่างนี้นะ แบบนี้มันก็จะเคลื่อนบอลเร็ว
运营肯定是没有国家队，
ถ้าเราเอา safe safe
要么去上学，要么
ก็แนะนำว่าถ้าอยากเคลื่อนบอลเร็วกว่านี้
那他俩都没男朋友。
แล้วก็ใช้นี่ MC 2 ตัว
你以为也良心？
แล้วค่อยไปดูในเกม ถ้า MC เขาโหดมาก แล้วก็ดึงปู่มหามณีมายืน ST หรือ AMC ก็ได้นะ
说要
แต่แผนแบบนี้จะ safe มากนะค่อนข้าง safe นะครับ
平常就让师姐走。
โอเค คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลากันก่อนนะครับทุกคน